เขาแนะนำเห็นนี่มันเหวหัวเหว้ขวดทองเลยเนี่เนาะอันนี้หัวเหว้ขดอเพล่ยมือนี้ก็ออมาเบิงมาพิสูจน์โดยตาตัวเองเนาะมาประจุไฟผ้าพี่น้องมาเบิงต้นไม้ม่นิโคนเนาะวันพนา,ายุอ่านพยุทองตอกไฟเอาสบายดีสบายดีเอฟซีสบายดีมูเพลินทั้งหลายเนาะ วัอนี้กาทั้งทีมงานแบ่งปันข้อมูลสแนลเนาะพี่น้องไปที่ตามบึงน้ำตกคอนะเพ่งแต่ว่ามันนี้สิคามไปหอดบนต้นใหม่มันิ่นอยู่เอาบึงที่ตามแล้วกันเลยวัอนี้มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวอยู่ในวัวค่นผู้คนประเพงบนต้นใหม่มันนิ่งแต่ว่าเมื่อก่อนเขาสามถสิไปได้ตอนนี้เขามีคนสามารถไปได้ย่อนเหตุผลที่มันไปได้ย่อนหน้ามันบกหลายแล้วก็ต้นเขาตองแรนเลียบฟังนั่น แล้วจะยางไปอยู่บันทีต้นใหม่มันทีโคตที่ปลูกที่เกิดแล้วเมื่อก่อนนั่นนะแต่ว่าการเมื่อเทานี้่นั้นแม่นาตอนนาตอนข่ายข้ามเพราะอากาศมันค่อนข้างห้อนแล้วก็มีเพื่อนมาเมื่กันอั้นเมด่อี้ปิดแปดคนจะเฉลี่ยขี้เพื่อแต่การขี้เพื่อนตรงได้ประมาณมง30คนไปหลายกบ่ได้เพราะว่าเพื่อนน้อยๆบาแม่นเพื่อใหญ่ยักษน ทุกท่กทานเขามาติดตามครับส้มเบิงกันต้อกันไป,ไปไปได้บาดแท้หอบชิไปแบบไห<ด>นแต่บอลเสือ,อกันอยู่ที่สถานที่บอลต้นใหม่มณีโคตรโอเคอ้าตอนนี้ก็ขออึ้นเลยเนออาะอ่านพี่จตบพี่้องเข้าอ้าไปไปต้วยกันเลย นกกาเบิบ่งนกันเนาะจากติ๊ตา้าวนกกระต่ออีกทางมามันกกาใส่เวลาผสมขวดเนาะเพราะว่าเดินทางมาจากนกขอดปากเซีเนาะซามมาหอดสถานที่บนขอดอาิเษงนี่กาใส่เวลาหลายสัปโมงเติบเนาะเดินทางมาจากาาปากเซีมาหอดอ่า,าอ่ะขอดอาิเษงนี่กาใส่เวลาอยู่อาสามสมัปโมง โอ้ยเมย์เมย์แบบก็พุ่งเสาเนาะอาฮักปูฮักก็เดินทางมาต่อยอีกเหมือนเียครับผ้าทีมงานมาแล้วกับทีมงานหลายคนเนาะอย่าเขมรเด้อระวังเด้ออ่าปูขี้เพือนั่งกระมิ้นอีกคนอาจจะลำบากนะเนาะในการเดินเพราะว่ามันเห็นมันมีคมมันเป็นคมมันลำบากในการเดินการย่างหลังมันกระมี้ตะไคร้เพราะว่าตะไคร้มันอันตรายที่สุดเนาะถามเมินนี่มัน สามาดสางแผลสางความเจ็บปวดอนะไรเนาะอาจจะไปโรงพยาบนะาลฝากติดตามเนาะตัวนี้บุม,มีไพสามารถมาได้อนะนะาสาอาจะเรียกคนไร้กุศลไอเด้อเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจเนาะเมื่อเด็กขามาถ่ายพิสูจน์มานะเอาความเป็นจริงอาสา สอฮ่าแต่สิ่งดีๆสอฮ่าแต่สิ่งที่มีประโยชน์นะสาระดีๆให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งได้เห็นนะเอาี่ะทาผู้ใดอยากเห็นก็อย่าลืมติดตามสองเด้อนะกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะอันนี้เข้ามาเบิ่งน้ำกันเลยเข้าหอดหัวเหวแเลยตอนนี้เข้าหอดหัวเหว่ผับเพ่งอสา่าเบิ่งน้ำกันเลย เนี่คือ,อหเอ,าอ,าอ,อหเอาอาออออหวหอ,อยเหวอันนี้คือหอยเหวคุลงเือเราไยังเือดมีอันนั้นคือเหวออกจากนี้ไปหาซิเมตมันเหวเสื้อาพี่น้องเขากอยู่บเนเอกๆอยู่แล้ว,ลวมาซะเ,เจ้าน้อยจะเบิงนกระดีกด้วย สบายดีวันน<อ>ี้ท่านี้มาเาขี่กลับมาเที่ยวมาสูบมาดูมาดันมาพามีให้พี่น้องเขาได้เห็นแบบธรรมศาสตร์แบบสดๆเลยต่มาที่บริษัทพีทอกไระ,ะถาพี่น้องเขาไลยต้องการเนี่ยว่าเทีเ่ยวกลับมาได้